สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมไม่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะวันนี้เนาะ ยี่สิบแปดนะครับผมเป็นวันเลือกตั้งนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับผม วันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนนะครับผมของลุงหมานนะครับผมซึ่งเป็นลุงอ่าเป็นอาที่บ้านนะครับผม อ่าซึ่งได้ทำการติดแผงโซล่าเซลล์ไว้อย่างแบบนี้นะครับผมเนี่ย มาดูความเปลี่ยนแปลงที่จะติดแผงโซล่าเซลล์ระหว่างติดกับไม่ติดว่าข้อแตกต่างเป็นยังไงนะครับผมปกติ อันนี้เป็นบ่อบาดาลของแกนะครับแกเจาะมานานหลายปีแล้วแต่แกไม่เคยติดโซล่าเซลล์แล้วแกใช้ไฟฟ้าอยู่ เมื่อก่อนถ้าผมเดินมาตรงนี้นี่น้ำตรงนี้มันจะแห้งนะครับผมไม่มีน้ำในสระแกเนี่ยไม่มีน้ำหรอกครับผมเพราะว่ามันเปลืองน้ำมันจะไม่กล้าเปิดมันก็ไม่มีน้ำแล้วแต่พอติดโซล่าเซลล์ไปไม่นานนะครับผมเนี่ย ตอนนี้ปรากฏว่าน้ำเต็มบ่อเต็มสระแกแล้วนะครับผมปลาปูก็มีผุดแล้วบรรยากาศภายในสวนประมาณนี้นะครับผม เป็นมะม่วงเป็นอะไรเนี่ยดกมากในสวนแกครับเป็นตัวดงตัวดินแบบนี้ อ่าเดี๋ยวพาชมชุดโซล่าเซลล์หน่อยอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านโทรถามมาเยอะเลยหรืออยากรู้เลยว่าอ่าชุดปั๊มโซล่าเซลล์เนี่ยสามารถเดินน้ำหยดได้ไหมนะครับผม ดันเป็นน้ำพุได้ไหมนะครับผมอย่างชุดโซล่าเซลล์ชุดนี้ก็ติดตั้งเป็นตัวสามแผงหนึ่งแรงนะครับผมบ่อบาดาลในเจาะลึกห้าสิบเมตรสำหรับบ่อนี้นะครับผม นี่สามแผ่นหนึ่งแรงนะครับผมก็ซื้อมาแกก็ซื้อมาติดตั้งเองนะครับผมผมก็มาให้คำแนะนำแกอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ที่สวนแกก็ หลักๆเลยที่ใช้ประโยชน์ก็คือปล่อยน้ำลงสระนะครับผมกับ นี่เดินน้ำหยด แบบนี้นะครับผมแกจะปลูกเป็นพืชผสมผสานแบบนี้เป็นถั่วดินเป็นผักเป็นผักชีอะไรเงี้ยแล้วแกจะเดินน้ำหยดไปตรงนู้นนะครับผมนู่น แกจะใช้โซล่าเซลล์นี่หยดน้ำนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่าครั้งหนึ่งมันหยดได้กี่เส้นกี่สายนะ เอฟ ซี หลายๆท่านอยากรู้เหลือเกินว่าอ่า submerse นี่สามารถเอาดันน้ำหยดได้ไหมนะครับผมบางคนเนี่ย อ่าบางคนเนี่ยคิดว่ากลัวมันจะพังเวลาเอาไปอัดน้ำหยดอัดสปริงเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าผมบอกผ่านไปเลยตรงนี้นะครับผมว่า submerse ของโซล่าเซลล์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลดท่อนะครับผมหรือว่าเอาไปบีบอ่าลดท่อเพื่อทำการบีบเดินน้ำหยดหรืออัดสปริงเกอร์ไม่มีเสียนะครับผม ไม่เสียนะผมจะแตกต่างจากปั๊มไฟฟ้านะครับผมถ้าเจอแรงอัดเยอะๆเนี่ยปั๊มมันจะมีปัญหามันแตกต่างจากปั๊มโซล่าเซลล์นะครับผม มันจะไม่มีปัญหานะครับผมอันนี้เดี๋ยวพาชมสวนกันหน่อย ตอนนี้ก็เวลาสองโมงกว่าๆสองโมงเช้านะครับผม ตอนนี้ก็เปิดน้ำหยดอยู่เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันหยดได้ทีนึงกี่เส้นเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ย แดดอ่อนๆสองโมงเช้าสภาพที่สวนแกประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะปลูกเป็นถั่วลิสงนะเป็นถั่วลิสงนะครับผมอันนี้แกจะเดินเป็นสายน้ำพุนี่หลายๆคนอยากรู้เหลือเกินเนี่ยสายน้ำพุ เดินแบบนี้นะครับผมสายน้ำพุนี่ อ่าถามแกว่าเวลาเปิดสายน้ำพุเปิดทีนึงได้กี่สาย แกบอกว่าถ้าแดดดีๆเปิดได้สามเส้นนะครับผมความยาวของเส้นหนึ่งประมาณสักยี่สิบกว่าเมตรนี่ สามเส้นถือว่าเปิดได้เยอะนะครับผมนี่ประหยัดค่าใช้จ่ายอ่าลดต้นทุนเรื่องการใช้น้ำมันหรือใช้ไฟแน่นอนครับผมเนี่ยสามเส้นแกบอกว่าเปิดทีหนึ่งสามเส้นเนี่ย ลดค่าลดของแกเนี่ยแกก็ปลูกเป็นเนี่ยมะม่วงเนี่ยมะม่วงกระดกมากนะครับผมเนี่ย ตรงนี้แกก็ปลูกเป็นแก้วขมิ้นนะครับผมเนี่ยดกมากแกปลูกไว้สักประมาณสักหน้ามองเห็นเนี่ยหน้าสักประมาณร้อยกว่าต้น อันนี้มะม่วงนี่แกก็ยังปลูกไม่นานนะครับผมเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยดกแล้วนะครับมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยโตเร็วปลูกง่ายนะครับผม ตรงนี้แกก็จะปลูกเป็นนี่นะครับผมเป็นเขาเรียกว่ามันเทศญี่ปุ่นนะครับผมแกก็จะเดินน้ำหยดแบบนี้นะครับผมเนี่ยเนื้อที่ประมาณสัก สามงานตรงนี้ปลูกเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะครับก็ใช้เป็นเดินระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับผม แดดดีๆเนี่ยเดินเดินได้ทุกสายนะครับผมประมาณสี่สิบเส้นเนี่ยสี่สิบเส้นความยาวของต่อเส้นเนี่ยประมาณสักสามสิบ สี่สิบเมตรเนี่ยเดินได้ทุกเส้นอัดได้ทุกเส้นนะครับผมสามแผ่นเนี่ยหลายๆคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า มันจะอัดน้ำหยดได้ไหมนะครับผมเนื้อที่ตรงนี้ผมบอกไปเลยนะครับผมว่าได้เด้อพี่น้องครับผมเนี่ย เนี่ยครับตอนยังอากาศตอนนี้ก็สองโมงเช้าสลัวสลัว เมฆสลัวฝนเนี่ยก็น้ำก็ยังหยดนะครับผมเนี่ยมองเห็นนะครับผมเนี่ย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 ก็ยังหยดนะครับผมหยดหยดได้นะครับผมเนี่ย อันนี้แกจะปลูกเป็นมันเทศญี่ปุ่น ครับผมเนื้อที่ตรงนี้ก็ของแกสวนผสมแกตรงนี้ก็เนื้อที่สักประมาณสัก สามไร่นะครับผมแต่แกก็ทำได้ลงตัวครับผมมีกระท่อมอยู่ตรงกลางมีมะม่วงอยู่ตรงนู้นนะครับผมเดินน้ำหยดทั่วสวน โดยใช้พลังงานโซล่าเซลล์หรือพลังงานฟรีนะครับผมเป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะผมเมื่อก่อนแกไม่ติดโซล่าเซลล์เมื่อก่อนแกใช้เครื่องปั่นไฟ แกหมดเยอะนะครับผมถามคุยกับแกหนุ่มเจ้าของที่เดินอยู่หนุ่มแกหมดเยอะนะครับผม วิ่งเอาเครื่องปั่นไปซ่อมนะครับผมเดี๋ยวปั๊มเสียเดี๋ยวเครื่องปั่นพังนะครับผมทะเลาะกับผัวกับเมียมาติดเครื่องอีกอ่าเครื่องปั่นพอนานไปแล้วก็ติดยากติดลำบากนะครับผมเนี่ย อันนี้ครับผมนี่อันนี้คือลุงหมานนะครับผมเป็นอาของผมเองสวัสดีครับอาหมาน
ครับดีครับ
ครับเป็นไงหลังจากที่ได้ติดตั้งโซล่าเซลล์
ดีดีของก็งามน้ำก็ไหลทั้งวันเลย
หลายทั้งวันเนาะ
ไหลทั้งวัน
ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะไหม
ดีมากเลยเปลี่ยนแปลงมากเมื่อก่อนนี่แห้งแล้งเลยแหละ
แห้งแล้ง
น้ำสูบเจ้าของเองก็ มีมาดึงไม่มีมาดึง
อ้าวใช้น้ำมันเนาะ
ใช้น้ำมัน
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
วิ่งซ่อมไหมคณะ
<laughs> ติดยากติดยาก
อันนี้ ติดยากเนาะ
ติดยาก
อันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นี่
ติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้ว
ติดติดติดกี่ติดนานยังลองเล่าก็ดู
ติดติดนานแล้วประมาณประมาณสามเดือนนะ
สามเดือน
สามเดือน
จากหน้าไม่เคยมีในสระข้างหลังนู่น
มีมี มีป๋าเลยตอนนี้มีป๋า
ตอนนี้มีป่าน้ำก็เต็มสระ
เออป๋ามีมาก
ของของงาม
ป๋ามาก อืม
อันนี้เดินน้ำยศเดินได้ทั่วเลยเนาะมันเนาะ
เดินได้เดินได้เดินหมดแล้ว
เดินหมดทุกอย่างเนาะ
เดินหมดทุกอย่าง
นี่
วันนี้จะไปโตนี่
นี่นะครับผมนี่แกก็ปลูกเกษตรผสมผสานนะครับผมเนี่ยแล้วในสวนแกก็ปลูกเป็นมะม่วงอันนู้นเนาะอาหมานเนาะพาไปเดินชมมะม่วงหน่อยอาหมาน
มีมะม่วง
ไปดูมะม่วงแกนะครับผมเนี่ย เอฟ ซี หลายๆท่านอยากเห็นนะอันนี้ก็เป็นสวนมะม่วงของของแกนะเป็นแก้วขมิ้นหรือแก้วเขมรนะครับผมที่ท้องตลาดเนี่ยต้องกำลังนิยมนะมะม่วงพันธุ์นี้นะ อันนี้มะม่วงนี่ปลูกกี่ต้นอาหมานเนี่ย
ร้อยร้อยต้นประมาณร้อยต้น
ร้อยกว่าต้นเนาะ
ร้อยกว่าต้น
นี่ดกมากนะครับปลูกแก้วขมิ้นแก้วเขมร แล้วขายไหมเนี่ยหรือไง
ขาย ขายขาย
ขายเนาะ
เอ้ยขายเลย
อ้าวใครอยากได้นะติดต่ออาหมานได้นะผมเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนี่ยแก้วขมิ้นแก้วเขมรโลเท่าไหร่
เมื่อเมื่อขาย ขายเท่าไหร่สิบบาท
ที่บาท
สิบบาท
อย่างถูกนะครับ ผมแก้วขมิ้นนะครับผมเห็นไหมนะเอาไว้กินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับผมแก้วขมิ้นแก้วเขมรนู่นดกมากปลูกไปร้อยก็ต้นเนาะหมาเนาะ
ร้อยกว่า
อันนี้ปลูกไม่ทันนานเนาะม่วงเนี่ยผมเห็นปลูกประมาณ
ยังไม่นานเลยเนี่ยมะม่วงใหม่
ม่วงใหม่สองปี
มะม่วงใหม่สองปีสามปีแหละ
สองปีทั้งปีเนาะนู่นดอกต้นขนาดนี้นะครับ
เออ
ผมเนี่ย แก้วขมิ้น เนี่ยครับผมหลายๆคนอยากเห็นเหลือเกินนะครับ ผมเนี่ยใครมีที่ว่างเปล่านะครับ ผมหรือใครอยากได้มะม่วงนะครับผมเนี่ย แกจะบริการส่งทั่วประเทศสดๆจากสวนนะแก้วขมิ้นเนี่ยครับผมนี่ คนไหนอยากกินเนี่ย นี่ครับดูความดกของมันนะครับ ผมแก้วขมิ้นหรือแก้วเขมรนะครับ ผมนี่หลาย ๆ คน อ่าชอบกินน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมแก้วขมิ้น นี่ใครสั่งใครอยากสั่งนี่ส่งทางเคอรี่เลยเนาะมาเนาะ
เอาเลย
ส่งทั่วประเทศหรือใครอยากวิ่งมาชมสวนมาได้นะครับ ผมเนี่ยอยากมาเรียกซื้อหามะม่วงมะม่วงนะครับ ผมมาได้เลยนะครับ ผมสวนอาหมานนะครับ ผม อยู่ที่บ้านคือม่วงอ่ะตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงนะครับ ผมมาเป็นสวนเกษตรผสมผสานอย่างงู้นนะครับ ผม อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม